น้องฟีนิกซ์บุตรบุญธรรมอั้มและนัทครั้งหนึ่งหนุ่มอั้มเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของน้องฟีนิกซ์เด็กผู้ชายที่หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูทำเอาหลายคนหลงรักหนักมากและถูกนักข่าวถามว่ารับน้องมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมไหมซึ่งหนุ่มอั้มก็บอกว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ทุกคนที่บ้านรักน้องฟีนิกซ์มากน้องฟีนิกซ์เป็นลูกของรุ่นน้องที่สนิทกันตอนที่ว่างก็รับน้องมาดูแลที่บ้านบางครั้งครอบครัวของน้องก็พามาเยี่ยมเราเราเห็นเด็กคนนี้มาตั้งแต่น้องเพิ่งเกิดเรารู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้เวลาเข้าไปอุ้มเข้าไปเล่นน้องจะยิ้มแย้มร่าเริงซึ่งพอถามว่าอยากมีลูกมากตอนนี้ทำไปกันถึงไหนแล้วซึ่งเจ้าตัวก็บอกทำอยู่เรื่อยๆส่วนใหญ่จะเลือกเวลาคือเรามีความหวังกับเรื่องนี้อยู่นะแค่คิดภายใน1 ปีถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสส่วนเคยคิดจะอุ้มบุญไหมทางด้านสาวนัทได้บอกเคยคุยกับคุณอ้ำเขาไม่อยากให้มาจากเราเลยคือการมีลูกก็ดีไม่มีก็ดีไปอีกแบบนึงนั่นเองล่ะค่ะ